สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESAN DIY ครับ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปของผมไปโดนเติบ ก็ช่วงนี้งานหลายครับ งานเฮ็ดโคมไฟนี่แหละ ส่วนมากก็สิมีแต่ไอ้ Dmax ปี สองพันยี่สิบ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปไฟลง ก็ท่าให้มีนายแบบมาครับ รถรุ่นอื่นเทิง Ford แหน่เทิงเชฟแหน่ รุ่นใดเข้ามาเฮ็ดผมก็สิเฮ็ดคลิปมาลงให้เบิ่งนะครับเด้อ แต่ตอนนี้มันยังทันได้มี แต่ก็ท่าไปก่อน สำหรับมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ด อ่า แต่งเรือนไมล์ครับ แต่งจั่งใดติ ผมก็บ่รู้คือกัน ก็เห็นก็เห็นเขาเฮ็ดมาคือกัน ก็ลองลองมาเฮ็ดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อ่า อันนี้เป็น Dmax ปี สองพันยี่สิบ คันของผมเองนี่แหละ บ่ทันได้เฮ็ดกับคันอื่นดอกครับ ก็เฮ็ดกับรถเจ้าของนี่แหละ อันดับแรกก็ถอดตัวครอบเรือนไมล์ออกมาก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ถอดบ่ยากครับ ดึงเลย บ่ได้ขันน็อต มันเป็นกิ๊บล็อกซื่อๆ อันนี้ตัวเรือนไมล์จะขันน็อตสี่ตัวครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม เราสิขันน็อตสี่ตัวออกมาแล้วก็สิมีปลั๊กอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งครับผม ดึงปลั๊กออก แล้วก็สามารถถอดเรือนไมล์ออกมาได้เลยครับผม หลังจากนั้นเราก็สิมาเริ่มถอดตัวครอบตัวเลนส์มันนะครับ ออก ออกจากตัวบอดี้มัน พวกนี้บ่มีขันน็อตครับผม เป็นกิ๊บล็อกหมดเลย กิ๊บล็อกจักโตผมก็บ่ได้นับ แต่ก็ถอดออกทุกตัวแล้วครับ มันก็สิสามารถเอาออกจากกันได้เลย บ่มี บ่ได้ขันน็อตครับผม สำหรับโปรเจกต์นี้นี่ ถ้าไผบ่มั่นใจในฝีมือเจ้าของนี่ ผมแนะนำว่าอย่าลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ผมบ่ใช้สลิงบ่ใช้สตันแมนนี่ฮ้างแล้วฮ้างเลยเดะนี่ ถ้าฮ้างแล้วปุ๊บนี่บ่แม่นเงินพันนะครับ เงินหมื่นนะครับ อันนี้ คันบ่มั่นใจก็เอานั่งเบิ่งซื่อๆครับ เบิ่งผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆล่ะ เพราะของผมนี่ก็คันบ่เฮ็ดก็จักสิหาคลิปอิหยังมาลงก็เฮ็ดไปเรื่อยล่ะครับ อันนี้ก็วิธีถอดเข็มก็สิหมุน หมุนไปทางใดก็ได้ครับ หมุนทวนเข็มก็ได้ หมุนตามเข็มก็ได้ แต่ว่าหมุนให้เข็มมันขยับก่อน คือมันบ่มีเกลียว มันซุบใส่กันไว้ซื่อๆนะครับ ก็คือเราหมุน หมุนให้มันขยับแล้วค่อยๆดึงขึ้นครับผม เนี่ยครับ ถอดบ่ยากครับเข็ม หลังจากนั้นก็ถอดหน้าปัดมันออกมันออกมาครับ หน้าปัดเรือนไมล์ ตัวนี้ก็สิเป็นแผ่น แผ่นเขาเอิ้นแผ่นหยังล่ะ ก็คล้ายๆแผ่นไอ้ที่เขามาเฮ็ดเฟซชิลด์อะครับ แผ่นบางๆใสๆ แผ่นพลาสติกใสๆซั้นล่ะ ก็สามารถ อ่า แสงทะลุได้ นี่ผมก็สิเอากระดาษกาวแบบสีมาแปะใส่ตัวเลขใส่ขีดที่ผมอยากให้มันออกเป็นสีใดผมก็สิแปะใส่สีนั้นนะครับเนาะ ก็ลองผ่านแสงเบิ่งว่าสีใดออกมามันสิงามนะครับ ก็เริ่มแปะกันเลยโอเคครับ สรุปขอบมันผมได้สีแดงหลังจากที่ลองแล้วสีน้ำเงินเอามาตกแต่งข้างในครับ สิได้ประมาณนี้ อันนี้ไฟรอบข้างมันมันยังสว่างครับ มันก็เลยเห็นบ่ชัดปานใด ถ้ารอบข้างมืดๆผมว่าน่าสิเห็นชัดกว่านี้ ประมาณนี้ครับผมครับผมต่อไปก็สิรื้อลึกลงไปอีก ขั้นตอนนี้อันตรายเลยครับ ถ้าไผบ่มั่นใจนี่อย่าสุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> ตรงนี้ที่จริงผมเปลี่ยนหลอดเลยก็ได้ครับ ตรงที่จุดแดงๆหลอดแดงๆ แต่อันนี้ผมผมว่ามันใหม่อยู่ก็เลยทันได้อยากแกะหลอด ก็เลยใส่สีแดงป้ายเอาครับ เพื่อสิให้ไอ้ตัวเรือนไมล์ตรงกลางน่ะให้มันเป็นสีแดง รุ่นนี้มันเฮ็ดแปลกอย่างหนึ่ง อ่า ไฟตรงหน้าปัดเรือนไมล์อะ มันบ่ได้เรียงหลอดไว้คือจั่งรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่านี่สิมีหลอดเรียงไว้ใต้หน้าปัด เพื่อให้ไฟสะท้อนขึ้นมา แต่อันนี้ อ่า หน้าปัดน่ะใช้ไฟจากเข็มไมล์สะท้อนขึ้นมา สิมีไฟอยู่ในเข็มไมล์สะท้อนขึ้นมาอันเดียวแล้วก็สะท้อนใส่หน้าปัดพร้อมครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ไฟบ่ค่อยแจ้ง เดี๋ยวผมสิลองประกอบแล้วลองเอาไปเปิดเบิ่งก่อนว่ามันสิได้บ่ แต่ว่าผมคิดว่ามันบ่น่าสิแจ้ง ผมคิดว่าผมสิได้แก้อยู่ดอก แต่ผมสิลองเบิ่งก่อนครับ สำหรับวิธีใส่เข็มก็ใส่กดเข้าไปแล้วก็บิดซ้ายขวาคือเก่าครับ ค่อยๆยัดเข้าไปให้มันแน่น เช็คเบิ่งว่ามันตรงเลขบ่ครับ ถ้าผู้ใดอยากให้รถแล่นจมไมล์ไวก็บ่ต้องเริ่มศูนย์ครับ เริ่มร้อยเลยก็ได้ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ ผมว่าแล้วตั่ว ไฟมันบ่สว่าง มันก็เลยเฮ็ดให้บ่สะท้อน ไอ้ บ่สามารถผ่านกระดาษกาวสีที่แปะไว้ได้ครับ ได้แก้ใหม่ครับ เดี๋ยวต้องใส่ไฟเข้าไปเพิ่มตรง อ่า ข้างล่าง ข้างล่างหน้าปัดเรือนไมล์ครับผม เดี๋ยวผมสิใส่ไฟ แอล อี ดี เข้าไปเพิ่มเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปแก้กันเลย โอเคครับ สำหรับการแก้เทื่อนี้นี่ผมสิพ่นสีกรอบมันพร้อม ผมสิพ่นให้มันเป็น อ่า บรอนซ์ดำ คิดว่าน่าสิงามนะครับ เดี๋ยวตรงที่ผมติดกระดาษกาวไว้นี่ก็คือสีมันสีดำคือเก่า ตรงที่บ่ได้แปะนี่ก็คือสีให้มันเป็นสีบรอนซ์นะครับ ระหว่างท่าสีแห้งก็มาเฮ็ดตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิหาวิธีใส่ไฟเข้าไปก่อน อันนี้ผมลบสีแดงออกแล้วที่ผมทาไปที่แรก มันสว่างแบบ มันบ่สว่างนะครับ มัน มันผ้าๆเบิ่งแล้วมันผ้าๆสายตาเนี่ยผมก็เลยเอาออก ก็เลยล้างออกให้มันสีขาวคือเก่า เนี่ยครับ ผมสิใส่ไฟเข้าไปตรงเบ้าตรงนั้นมัน เนี่ยไฟที่มันมีอยู่ มันมีแค่หลอดเดียวครับ ข้างในสะท้อนขึ้นมาจากก้านน่ะ ก้านที่เป็นอะคริลิกใสสะท้อนแสงขึ้นมาตามก้านซื่อๆมันก็เลยเฮ็ดให้ไฟบ่สว่าง ผมสิใช้ แอล อี ดี แบบชิปนะครับ ขนาด อ่า สามศูนย์สองแปด นะครับผมจำบ่ผิด ที่เอิ้นว่า สามศูนย์สองแปด ก็คือความยาวมัน สาม มิล ความกว้างมัน สองจุดแปด ก็สิใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ผมกะว่าสิใส่จักประมาณ สามชุด ชุดหนึ่งสิมีสามหลอด เป็นเก้าหลอดนะครับ น่าสิสว่างพออยู่ ถ้ามันสว่างเกินไปก็จั่งเอาออก เพราะว่าเราต้องการแค่ให้มันสะท้อนผ่านตัวกระดาษกาวสีที่เราแปะไว้ให้ได้ซื่อครับ ถ้าเราเฮ็ดให้มันสว่างหลาย ยามมื้อคืนมันสิแยงตา ต้องให้มันพอดีครับผม ครับเบิ่งจากอันนี้ก็คิดว่าโอเคแล้วครับ ได้อยู่ ทีนี้ไฟที่ผมสิใส่เข้าไปเลี้ยง แอล อี ดี ผมสิต่อจากในบอร์ดเลย ขั้นตอนนี้อันตรายนะครับ อันนี้ผมบ่ใส่สลิงบ่ใส่สตันแมนนะเนี่ย จวดอย่างเดียว ไฟ อ่า อันที่สองนี่คือบวก อันที่สามนี่คือลบครับผม ขาที่สองบวก ขาที่สามลบ แถวที่ผมชี้นะครับ มันมีสองแถว ถ้าไผบ่มีความชำนาญขั้นตอนนี้ แนะนำให้หาผู้ชำนาญเฮ็ดให้นะครับ เดี๋ยวมันไหลหากันนี่มันช็อตมันนึกถือนะ โอเคครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวประกอบก่อน เนี่ยครับ ตัวที่ผมพ่นสีไว้ โอ้ งามอยู่เดะล่ะผมว่าก็ได้ เข้าท่าอยู่ นี่เป็น อ่า บอนดำ เนี่ยครับ เป็นไงครับ งามกว่าเก่าบ่ ผมรู้สึกว่ามันงามขึ้น มันเบิ่งหลากหลายกว่าเก่าอะ บ่ บ่ได้ดำคือลือหมดเลยคือจั่งอันเก่านะครับ คันผู้ใดบ่อยากเฮ็ดเปลี่ยนไฟก็ถอดแต่อันนี้มาพ่นก็ได้ครับ อันซ่าผมบ่ได้เดะ ผมโซตายเดะ <laughs> ครับผม เดี๋ยวลองประกอบเข้าไปเบิ่งก่อน ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กก่อนครับ เสียบปลั๊กข้างหลังมันก่อน เสียบให้แน่นๆนะครับเด้อ ระวังขามันหัก เสียบเข้าไปแล้วก็ลองเปิดสวิตช์มันก่อนครับ <laughs> อันดับแรกว่ามันใส่ได้คือเก่าบ่ อืม ลองเปิดสวิตช์เบิ่งเข็มมันหมุนปกติบ่อย่างงี้นะครับ เอาเพื่อความชัวร์เอาอีกจักเที่ยว นี่ครับ ลองไฟหลอกไฟเลี้ยว ลองไฟอิหยังที่มันต้องโชว์ เอ่อ อยู่หน้าจอนำครับผม เพื่อมีอิหยังผิดพลาดจั่งสิได้แก้ไขก่อนประกอบ โอเคครับ ถือว่าผ่าน ก็ขันน็อตเลยทีนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยมาแล้ว ไฟตอนนี้มันยังสว่างอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิหาผ้ามาคลุมแล้วให้เบิ่งตอนมันมืดๆนะครับ มันน่าสิงามอยู่ จอนี่ผม จอนี่ผมใส่เป็นสีฟ้าอ่อนๆ มันสิออกมาประมาณนี้ครับผม อันนี้เอาผ้าคลุมเบิ่งมืดๆ ก็ถือว่างามกว่าเก่าอยู่ครับ อันเก่ามีแต่สีขาวหมดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าไผบ่มั่นใจบ่กล้าเฮ็ดก็เบิ่ง เบิ่งพอความ เบิ่งเป็นความเพลิดเพลินก็ได้ครับผม แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองได้ครับ แต่ว่าก็ให้ระวัง เพราะว่าเรือนไมล์อันหนึ่งหลักหมื่นครับ บ่แม่นหมื่นเดียวพร้อม <laughs> หลายหมื่นอยู่ครับ ถ้าพังมานี่บ่คุ้ม หรือว่าผู้ใดอยาก อยากแก้แค่ตัวขอบมันน่ะ ที่ผมพ่นเป็นสีบรอนซ์น่ะก็ได้ครับผม ก็ถอดส่ำนั้นมาพ่นก็ได้ บ่เป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามผมให้ได้ครับเด้อ สำหรับไฟหน้านี่ผมก็สิเฮ็ดมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับแต่มีรุ่นอื่นลูกค้าส่งเข้ามาให้เฮ็ดไอ้ให้ผมเฮ็ดนี่ผมก็สิถ่ายคลิปมาลงไว้ได้ใกล้ๆนี่น่าจะเป็น Mini Cooper ครับที่ผมสิเอาลงให้เบิ่ง สร้างไฟ เดย์ไลท์ใหม่ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานผมนะครับเด้อเดี๋ยวสิลงมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ